ถือสามตัวเลยบ่แม่
จ้าถือสามตัวมันบ่ซื้อหลายเนาะมันก็
อืม ครับหาซื้อบ่หลายเนาะแม่เนาะแต่ว่าได้สามตัวอยู่
จ้า ได้สาม
อืม
ทีนี้ก็มาดอกคนสิไปฮับมึงแรง
สิรับมื้อแลงจ้ะ
นี่ก็เป็นน้องภูผายายจะไปรับหลานมามื้อแลงนะครับ
เอามือแรงก็ได้มากันครับมาเดี๋ยวนี้
ผม ครับ ให้เพิ่นไปสวดเนาะให้เพิ่นไปสวดพระ
เพิ่นสิสวดของเพิ่นดอกยามมื้อแลง
อืม
ให้มันหายเต้นเนิ่นเนี่ยคนจะลืมไปบอกคนลืมมันถือเนี่ยกับคนลืม
ให้พ่อใหญ่สามเทื่อหนึ่งเพิ่นก็บ่เอาแต่เพิ่นมันเพิ่นลืม
แม่ แม่ฟังภาษาเพิ่นแล้วออกตัวเวลาเพิ่นสวดน่ะ
ออก
บอกครับ
เพิ่นก็เว้าตามเพิ่นเราก็ฟังเพิ่น
ครับ แม่ก็นั่งฟังเลยบอกครับ
แม่นเพิ่นก็ไหว้ของเพิ่นมันก็เอาพระมาตั้งเพิ่นก็ไหว้ของเพิ่นเฮ็ด
บอกครับ
ภาษาเพิ่นนั่นล่ะแต่มาแต่มาตั้งของเพิ่นนะ
เพิ่นน่ะอยู่ปใดก็แม่ เพิ่นอายุเท่าใด
อยู่อั่นอนุบาลหนึ่งจ้ะ
อนุบาลหนึ่งเอ้าบ่แม่นห้าขวบนี่บ่ครับ
ห้าห้าขวบหกห้าขวบนี่ล่ะ
ครับ เอ้าน้อยๆอยู่เด้นี่
แม่นเพิ่นหันคิ้วเพิ่นบอก
ครับ แต่ว่ามันบอกคิวเนาะแม่เนาะ
แม่นมันหันบอกสองศูนย์ตัวเดียวเลย
อืม บอกสองศูนย์ตัวเดียวเลย
ก็ได้นำเพิ่นอยู่
ครับ แม่ก็ได้โชคดีอยู่
ได้หาได้นำ
ได้ยินข่าวว่าแม่ได้ตั้งสามตัวสองตัว
แม่น
ครับ แต่กำเงินเครื่องแสนว่าซั่นเขาเจ้าซาเบิดบานคุณแม่ได้กำเงินเครื่องแสน
ถือกระซ่าซะได้ถือว่าเศร้า
อ่ะแม่ผมซื้อ
จ้ะดอกอืม
ครับ
เลี้ยงหมูคือ
ครับ แต่ว่ามื้อแลงอ่ะแม่จะไปรับน้องภูผามาอยู่เนาะครับเนาะ
แม่นไปหาน้องภูผามานอนพี่
ครับ เดี๋ยวผมจะไปหาแม่อยู่เฮือนเด้อแม่เด้อ
จ้ะนี่บ้านน้องไผ่ล่ะ
ครับ อยู่อยู่หม่องไหนก็แม่อยู่
นี่บ้านน้องไผ่อยู่ซอยอันนี้
อยู่ซอยอันนั้นเนาะ อืม ครับครับ
เอาเห็ดบ่จ้า
เอาคือเฝ้าไปใส่เนาะแม่
เอาหยัง
ของเพิ่นเนาะแม่เนาะ เพิ่นให้โชคให้ลาภมาตลอด
ก่อนเพิ่นถูก แม่น
ครับ ผมอยากเบิ่งอะเพิ่นเวลาเพิ่นสวดนะแม่เพิ่นน่ะโอ้ผมอยากฟังอยากฟัง
เพิ่นได้สวดยามเพิ่นนอน
ครับ
บ่
เพิ่นจะมีพระมีหยังสิบ่แม่
เพิ่นนอน เพิ่นสิมีพระเพิ่นก็พระมาตั้งเพิ่นก็สวดตามเพิ่นนั่นล่ะ
น้องนั่นบ่
แม่น
เอาคือเก่งแท้
สิสวดภาษาเพิ่นนั่นล่ะภาษาเขมร้
โอ
ภาษาเขมรพร้อม
จ้ะ
อืม แต่แม่ก็ฟังออกอยู่เนาะครับเนาะ
มันก็สวดบ่จ้ะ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 ของมันล่ะ
บ่ครับ
เอาผู้พาเฮ็ดหยังลูกก็สวด
พอจำได้บ่แม่เพิ่นสวดแบบใด
มันก็สวดของมันมันก็ภาษาหยังบักหล่าภาษาเขมรมันว่า
ครับ
ผู้ยายถามว่าภาษาหยังภาษาเขมรเพิ่นว่าจั่งซี้
ครับ อืม เป็นภาษาเขมรเลย
บัดนี้ยามเพิ่นสวดแล้วมื้อรุ่นมาว่าแม่ได้หวยแล้วมันว่า
ครับ
หวยตัวใดลูกมันก็สิบอกตัวนั้นตัวนี้โอเคบ่โอ
น้องแม่หวัดดีค่ะหวัดดีค่ะสวัสดีคุณแม่
จ้าหวัดดีจ้า
อันนี้คือ
คุณยายของน้องภูผาเด็กหน่อยบอกเด็กแม่นนะครับ
อ๋อ อันนี้คุณยายของน้องภูผาบ่ค่ะ
แม่นจ้ะ
โอ้ยพี่น้องมาหาพี่น้องบ้านน้องไผ่นะคะ เอฟ ซี แล้วก็มองศาลาองค์พระประธานนะคะ ที่เพิ่นเฮ็ดอยู่นี่นะคะ คุณแม่เพิ่นมามาขายเฮ็ดบ่แม่
มาขายเห็ด
โอ
เก็บ้เห็ด
ไปจะได้บ้านนี่ขายหมดแล้วเนาะเฮ็ดเนาะ
หมดแล้วเห็ดหมดแล้ว
ซื้อเฮ็ดซอยเพิ่นพี่น้องนะคะ ก็เลยว่า อยากถามเรื่องเลขนี่ล่ะ แม่เป็นจะไดหันมาอันหา เอฟ ซี นะจ๊ะเป็นจะไดมาจะไดเขาเว้าสู่ฟังแหน่ว่าเด็กน้อยบอกเลขเพิ่นบอกถือมาตั้งแต่งวดใด
โอ้เพิ่น เพิ่นก็บอกเพิ่นก็บอก โอ้ยหลายงวดแล้วเพิ่นบอกถูกถูกหลายงวดแล้ว
ฮะ ถึกหลายงวดแล้ว
แม่นสามตัวก็เข้าตรงตรงสามตัวก็เข้า
สามตัวก็ ตรงๆกับเขา
แม่นสองตัวก็บางเที่ยก็ถูกทั้งบนทั้งล่าง
เดี๋ยว สามตัวนี่ถือมาจากงวดแล้ว
โอ้ยห้างวดแล้วบ่อันสามตัว
ฮะ
ห้างวดละ
มันแม่นบ่แม่
อืม
ป๊าด
ห้างวดอยู่บ้านน้องโดนก็บอกสามงวดเนาะสามตัว มันก็มาบอกอยู่นี่อีกสามมันก็มาบอกอีกสองอยู่นี่สองงวดสามตัวตรงๆเพราะหันจังมาบอกโตดถือโตดว่าหัน
บ่
สามเก้าศูนย์มันบอกบางอันงวดออกกันสามศูนย์เก้าไหม มันก็มาบอก
สามศูนย์เก้านั่นบอกสามเก้าศูนย์
บอก แมน
โอ้งวดนั่นคือบอกตัวนั่น
แมนบานงวดแปด สามแปดแปดก็สามตัวตรงๆ
บัดนี้งวดสามแปดแปดก็บอกอีก
แมนยายเราถือทั้งบนทั้งล่างสามแปดแปด
งวดเมื่อกี้หนูมานำหาอยู่เด้แต่ว่าบ่ได้เลข แล้วก็ช่วงพอดีฝนตกมันใกล้เลขสิออกมันเลยบ่ได้
งั้นเพิ่นบอกสองศูนย์ว่าหั่นงวดว่าหั่นเพิ่นบอกสองศูนย์ตัวเดียว
ฮะ ล่าสุดนี่ก็บอกสองศูนย์
แมน แมนสองศูนย์
เพิ่นบอกนี่เพิ่นบอกแบบใดแม่ได้ตัวเดียวเลยบอกเพิ่นจังใด
เพิ่นก็สิบอกห้างเสียเพิ่นว่าเพิ่นได้สามตัวเพิ่นก็บอกว่า ยายยาย ผู้ผาได้หวยแล้วสามตัวเด้ยายเอาบ่โอเคบ่ลูกโอเคเพิ่นก็ว่าจั่งซี้
อ๋อ โอ้เพิ่นเพิ่นสิบอกเลยแม่นบ่
แม่นสิบอกเลยเพิ่นสิได้เพิ่นสิบอกเลย
อืม
แม่ได้หวยแล้วเพิ่นว่า
ได้หวยแล้ว
ก็เขียนไว้บนมือก็มาซื้อออกเพิ่นบัดตอนมันก็บอกสามแปดห้ามันบ่เข้าสามศูนย์มาเข้าอันเลขแปดห้าเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ได้น้ำเพิ่น สองศูนย์ก็ได้น้ำเพิ่นสามศูนย์สามแปดแปดจังบ่ได้ซื้อ
ค่ะ
ข้าไปเก็บเห็ดบ่เลยบ่ได้ซื้อป้าไปเก็บเห็ด
งวดเมื่อกี้แม่บ่ได้ซื้อบ่
งวดหันซื้ออยู่อันงวดสองศูนย์
อ๋อสองศูนย์นั้นได้อยู่งวดใดบ่ได้ซื้อ
สามแปดแปดอันบ่ได้ซื้อ
โอ้อีแม่บ่ได้ซื้อสามแปดแปด
เออ
ถ้าแม่นซื้อนี่ถูกสามตัว
แม่น
ป๊าดเนาะ
งวดหนึ่งอันเก้าหยัง อิหยังกับแปดเก้าสี่อิหยังอิหยังวะก็สามตัวตรงๆแปดเก้าสี่อิหยังเพิ่นออกงวดสองออกสามตัวนี่
ฮะ แปดเก้าสี่
เออก็สามตัวตรงตรงเลยเด้
แปด
เพิ่นก็บอกถือ
แม่ เราได้เลขมาจากใดคะน้อง
จักจักเพิ่นได้เลขมาจากเพิ่นก็นอนเพิ่นยังเพิ่นตื่นขึ้นก็มาทิ่มที่หูโลดแม่
ฮะ
ลาได้หวยเด้เพิ่นสิว่าจั่งซี้ ลาได้เลขเด้แม่จั่งซี้ว่าตัวใดบักลามันก็บอกตามเพิ่นน่ะผู้ก็เด็กน้อยเนาะก็บอกตามเด็กน้อย
ค่ะ
เฮาก็มาเขียนไว้บัดมาซื้อออกอีหลีเว้ย <laughs> ถือกัน
แต่ว่าอันแม่อันทุกงวดนี่อันเพิ่นสิมาบอกไผแหน่บอกแม่บอกให้บอกคนอื่นบ่
บอกแม่นี่แหละเพิ่นก็บอก
บอกแต่แม่คนเดียวบ่
แม่น
ปาดมื้อนี้เฮาคือ
เวลาเพิ่นสวดเสร็จเพิ่นจะบอกแม่เลย
แม่นเพิ่น
คือโชคดีแท้พี่น้อง
อืม
เพิ่นสิสวดเพิ่นสวดของเพิ่นก็ตามเพิ่นล่ะภาษาเขมรเพิ่นจักว่าได้ภาษาเขมรมาแต่ทางใด
ฮะว่าจะไดก็แม่
เพิ่นสวดภาษาเขมรเพิ่น
น้องนี่บ่
แม่นเกี่ยวพระตั้งไว้ทางหน้าเพิ่นก็สิมีผ้าปูกับพระตั้งเพิ่นก็สิสวดมาดมาดมาดของเพิ่นนั่นล่ะ
ครับ ครับ
มื้อรุ่นมาเพิ่นก็มาบอกหวย
ครับ
มาซื้อก็ถือของเพิ่นเด้บัดนี้
เอาแม่สวดเป็นภาษาเขมร
ครับ
แม่นสวดภาษาเขมรพร้อม
แม่คือฮู้ว่าเป็นภาษาเขมร
ให้เพิ่นเว้ากระด้างกระด้างกระด้างตามเพิ่นนั่นแหมก็เลยว่าเอ๊ะภาษาเขมรเพิ่นแม่นโอเคเพิ่นว่าจั่งซี้
ครับ
เพิ่นเว้าแต่โอเคดอกเพิ่นเว้ากับผู้ใดก็โอเค
เพิ่นก็สิมีมีแนวสื่อสารกับเพิ่นอยู่เนาะครับเนาะ
หลัง
แม่น
หลังสวดเสร็จแล้วนี่โอเคเลยติ
โอเคเลยอื้อ
อายุเท่าไหร่ค่ะ
ห้าขวบบ่
อนุบาลหนึ่งนี่
อนุบาลหนึ่ง
ห้าขวบห้าขวบคือสวดภาษาเขมรได้
จักเพิ่นแรกแม่เพิ่นก็อยู่เขมรเนาะก็จิ
อ๋อแต่ก่อนเพิ่นเคยอยู่พุ่น
เลยเพิ่น ลูกชายไปเอาอั่นเมียเขมรอยู่สุรินทร์
แม่น้องน้องน้องเคยอยู่เขมรบ่แม่
แม่น
เพิ่นอยู่มาจากปีจ้ะ
อยู่เพิ่นก่อนคลอดได้อั่นเดือนหนึ่งคุณยายก็เลยไปเอามาพี่
แม่หันมาทางนี้นะจ๊ะ เอฟ ซี เพิ่นหันไปนำ <laughs> หันมาหาเพิ่นเนี่ยเทื่อเพิ่นได้เห็นหน้า
อืม
จ้ะว่าจะได้ก็โอ้อันน้องนี่คือสิสวดเป็น
สวดภาษาเขมรของเพิ่นนั่นล่ะแม่น
เป็นภาษาเขมรเลยบ่ อืม
สวดภาษาเขมรตามเพิ่นสวดแล้วก็ได้บ่ได้ของเพิ่นนั่นล่ะ
ส่วนมากเพิ่นจะมาบอกตอนใดแม่ ตอนเช้าเลยจั่งซี้บ่
ยามมื้อแลงยามตื่นขึ้นมันสิบอกเลยตื่น
หลังจาก อ๋อ ครับ
ตื่นยามมื้อเช้า
เลขอัน
ส่วนมากเพิ่นจะไปสวดตอน ตอนแลง
ตอนยามมื้อแลงสินอน
ครับอืม ครับ
อันนี้เขาเอิ้นว่าเลขหยังเลขแบบนั่งเอาบ่คือเลขฝัน
เพิ่นนั่นว่าเพิ่นจักจัก
ถ้าเพิ่นเอาให้นี่
จั่งใดล่ะเพิ่นว่ายามมื้อเช้าเพิ่นตื่นแม่ลาได้หวยแล้วเพิ่นว่าจั่งซี้ยามเพิ่นตื่นขึ้นได้หวยเอิ้นแต่หวยเพิ่นว่า
ฮะจะได้เกาะ อ๋อเพิ่นบอกว่า
ลาได้หวยแล้วแม่เพิ่นสิว่าจั่งซี้
หลังจากสวดแล้วปึ๊บแม่นบ่
แม่น
แล้วก็คือสวดก่อนมื้อหนึ่งบ่
กวดสวดแล้วเพิ่นก็นอนบัดนี้นอนตื่นขึ้นมันสิได้โลด
แสดงว่าเป็นเลขฝันบ่คือจั่งใด
จักเลขหยังเพิ่นก็บ่ได้ถามหมู่
ครับ แต่ว่าเพิ่นบอกเป็นโตเลยบ่แม่
แม่นบอกเป็นโตเลยเดะ
เพิ่นบ่เล่าความฝัน แต่ว่าเพิ่นบอกได้ตัวใดเพิ่นบอกตัวนั้นเลยแต่ว่าถูกมาตลอด
บ่บ่เล่า แม่น แม่น
ครับ
งวดล่าสุดนี่บอกแม่ว่าจั่งใด
สองศูนย์เพิ่นก็ว่าเพิ่นได้หวยเพิ่นก็ว่าแม่ได้หวยเด้แม่ตัวใดบักหล่ะ
ได้หวยแล้วว่าติ
ได้หวยแล้วแม่โอเคบ่โอเคเพิ่นว่าตัวใดลูกสองศูนย์เพิ่นว่าน้อยๆเด้เว้าเป็นเป็น
คือเว้าเป็นแท้แม่
เว้าเป็น
โอ้ยอยากเห็นหน้าเด้เนาะเฮ็ดจั่งใดสิเห็น
เพิ่นอยู่บ้านหนองโดนแม่เยอะนี่เพิ่นอยู่บ้านหนองโดนเอาไปเรียนพู้น
ฮะ ซุมหนูสิเห็นหน้าบ่ สิเป็นตาได้เห็นหน้าบ่
ยังว่ามื้อแลงว่าสิไปรับยังว่าเพิ่นสิพากันไปรับมานอนพี้
แม่สิรับมาพี่บ่
แม่นมานอนยามมื้อแลง
อัน แล้วน้องแล้วน้องอันนอนอันจั่งใดแม่เพิ่นมาอยู่จักมื้อค่ะ
เพิ่นก็มาอยู่อั่นเพิ่นก็รับเพิ่นเพิ่นไปโรงเรียนบ่ล่ะก็ปิดบัดก็เสาร์อาทิตย์วันจันทร์ยามมื้อเช้าไปส่งแต่ดึกๆไปส่งแต่เช้าเพิ่นไปโรงเรียน
ค่ะ ไปส่งหั่นน่ะ
แม่นส่งบ้าน
ส่งอยู่ไส
ส่งบ้านหนองโดนพู้นล่ะ
เอาคุณแม่คือเที่ยวไกลแท้
ไกลเพราะว่าเที่ยวไปเที่ยวมา
ป๊าด
หลานน้อยก็อยู่นำยายเฒ่าพ่อแม่เฮ็ดงานกรุงเทพ
แสดงว่าคือว่าแม่นี่ต้องไปรับหลานกลับมานอนพี่
แม่น แม่น
วันนี้ก็ส่งไปเรียนอยู่พุ่นบ่ยามมื้อเช้าตื่นมา
ยามมื้อเช้าก็ตื่นขึ้นก็ไปส่งแล้วฮอดวันจันทร์ก็ไปส่ง
หลายโลอยู่ได้นี่เนาะ
โอ๊ยข้ามตั้งหลายบ้านห้าบ้านหกบ้าน
คือบ่ย้ายมาอยู่พี่แม่
ย้ายมาแล้วก็เลยย้ายกลับ
อ๋อเอาเอาจั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะคืองวดนี้นี่ได้ไปค่ะ
บ่ บ่ทันได้บอก
อันคันซั้นหนูสิมาถามได้บ่แม่
เพิ่นทันได้มาบอกอยู่งวดนี้เพิ่นทันได้ให้อยู่
ใกล้ๆมื้อหนูจั่งสิมาถามได้บ่
แม่นใกล้ๆ
มาหาแม่เนาะ
แม่นรอรอเลขสิออกจั่งมาคือมื้อนี้มื้อนี้อั่นเลขสิออกเราต้องมาถามรุ่นรุ่นเลขจักมื้อหนึ่งเพิ่นสิบอก
จ้ะ จ้ะ อืม ก่อนเลขออกมื้อหนึ่ง
แม่น
ก็จะเป็นวันที่สิบห้า
สิบห้า
สิบสี่หรือสิบห้าเนาะ
แม่น
เดี๋ยวหนูจะแวะมาเล่นนำแม่เด้อจะมาถามแม่เรือนอยู่หม้องใดแม่
เรือนอยู่อั่นซอยขึ้นเนินนี่ล่ะ
ฮะซอยใดอยู่หม้องใด
มันมันสิมีต้นมันสิมีต้นโกอยู่หน้าบ้าน
อันอันอันต้นโกอยู่มุมขวาบ่
แม่น
อยู่ทางเทิงบ่รึจั่งใด
มันสิอั่นซอยนี่ซอยขึ้นไปนี่แม่นบ่มันสิมีเนิน
นั่นล่ะซอยแหว่งขึ้นไปนั่นล่ะ
แม่นจ้ะ
อันก่อนฮอดคอกงัวบ่
แม่นก่อนฮอด
อยู่ฝั่งขวาบ่
แม่นมีต้นโกใหญ่อยู่หั้นต้นโกต้นหนึ่งอยู่หั้น
หม้องอัน
แสดงว่ามื้อแลงนี่ก็สิได้เลขกับหลานน่ะเนาะ
<laughs> มันสิไปหาสิหาเพิ่นมานอนนำมื้อแลง
ครับนะ
บ่รู้แล้วว่า
คุณยายคุณยายจะไปรับมานอนนำ
ก็คือต้องรอคุณแม่บอกว่าให้รอ
บ่ครับ
เอาเป็นว่ารอเนาะให้รอก่อนเดี๋ยวเราค่อยมาวันที่สิบสี่หรือสิบห้าอีแม่บอก
ห้าสิบสี่สิบห้า
ครับ
เพราะว่าเพิ่นจะบอกใกล้ๆ
จังชัวร์บ่แม่ มันจังชัวร์จั่งสิบ่ครับ
แม่น
อะ
แม่งวดหนึ่งอันเพิ่นบอกจักเทื่อเลข
บอกเที่ยเดียวเลยเดะบอก
อืมเพิ่นบอกเทื่อเดียวเลย
แม่น
อ่ะก็รอติดตามนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางของน้องภูผานะครับ คุณคุณยายนะครับ หรือว่าคุณแม่เพิ่นบอกให้รอนะครับ ประมาณวันที่ สิบสี่ ไม่เกินวันที่ สิบห้า นะครับรอติดตามด้วยครับเด้อเพราะว่าเพิ่นให้โชคมาหลายงวดนะครับ น้องภูผาเด็กบอกเลขแม่นนะครับ ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับผู้ใดเข้ามารับชมในคลิปนี้ก็ขอให้ประสบแต่ความสุขความเจริญด้วยครับเด้อในวันที่ สิบหก มารอติดตามตัวเลขแนวทางของน้องภูผานะครับ งวดที่ผ่านมาเพิ่นบอกตัวเดียว สองศูนย์ นะครับ เพิ่นบอกแบบมั่นใจเลยมาแท้ สองศูนย์ งวดที่ผ่านมาอืม
แม่น แม่น
ติดต่อกันจักงวดแล้วค่ะแม่
โอ๊ยหลายงวดแล้วเดะ
หน้าปุถวนบ่
แม่นแต่ว่าน้องโดนก็สามอันเลขสามตัวก็สามงวดสองตัวก็สามงวดแล้วบ่
อ่ะพี่น้องเดี๋ยวให้ เอฟ ซี พิมพ์รอเด้อค่ะคุณแม่ยังมาจ้ะ
แม่พันธุ์จ้ะ
แม่พันธุ์เดี๋ยวพิมพ์รอนะคะ เอฟ ซี นะคะเดี๋ยวรอติดตามคุณแม่พันธุ์เดี๋ยวแอดจะมาตามให้อยู่บ้านนี่ล่ะพี่น้องแต่ว่าเจ๊ตังท่านได้เห็นเฮือนเพิ่นดอกเดี๋ยวสิไปถามเพิ่นฮอดเฮือนเพิ่นล่ะแม่แม่สิอยู่ช่วงใดจ้ะ
ฮะ
แม่อยู่บ้านช่วงใด
เวลานี่ก็กลับมาจากเก็บเห็ดก็มาอยู่ก็บักน้อยก็ไปเกี่ยวหญ้าก็กลับมาช่วงแลงนี่ล่ะ
ช่วงแรกเห็นบ่ ช่วงแรกเห็นบ่
มีเห็น
โอเคนะคะเดี๋ยวติดตามให้นะคะขอบคุณคุณแม่พันธุ์ค่ะขอบคุณหลายค่ะแม่แม่แม่
จ้า
บ้านใดน้อนี่ผู้บ่เคยรู้จักจักเทื่อ
แม่จะฝ้าวไป
อือ
อย่าฝ้าวหูจักเดี๋ยว
รู้จักกัน